ขาแว่นตาชนิดบานพับเป็นสปริง น็อตหลุดแก้ยังไงมาดูกัน
ก็ภาพนี้เป็นภาพสเก็ตพยายามวาดให้มันใกล้เคียงเหมือนที่สุดแล้วล่ะภาพสเก็ต ภายใน เอ่อ โครงสร้างภายในของ มันเป็นกลไกแบบไหนเพื่อจะให้เห็นภาพนะครับ ลักษณะอันอันอันบนเนี่ย A สีแดงเนี่ยคือ ขณะที่มันยุบตัวเข้าไปข้างใน นะอย่างนี้ก็เป็นข้างในจะเป็นปลอกมันจะหุ้มอยู่ อันนี้ระยะมันจะจะคอมันจะสั้น เวลาเข้าไปในบานพับมันจะไม่ถึง อันนี้หลังจากดึงดึงออกล้างมันออกมา เนี่ยล้างมาไอ้จุดร่องเนี้ยมันจะโผล่มา โผล่มาจากเอ่อ ไอ้เบ้าตรงนี้ ตรงนี้แหละมันสปริงมันจะแข็งมาก แล้วก็เอาเหล็กเนี่ยมา มามาเสียบตรงนี้ นะ ถ้ากับคอตัวนี้มันจะยืดยาวออกมานะ ถ้ากับคอนี้มันยืดออกมา แล้วก็ร่องนี้ก็จะโผล่มาจากเบ้ามันตรงนี้นิดเดียว ก็ใช้ เอ ลวดเสียบกระดาษหรือไขควง ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะเสียบไว้เสียบคาไว้ค้างไว้ ค้างไว้เสร็จพอคอมันยาวเนี่ยมันจะมาเท่ากับตัวรูของบานพับ ตรงเป๊ะเลยแล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อตยึดเลยยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วขันเกลียวไว้แล้ว ค่อยชักไอ้สลักที่เสียบค่อยนี้ออกมันก็จะเด้งหุบหุบเข้าไป นั่นแหละพอดีเลยนั่นคือขาแว่นตาแบบสปริงจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ่ายไว้เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่เจอเจอ งานแบบนี้ของลูกค้าหรือของใครที่บ้านทำเองได้ก็เอาไว้ดูง่ายหน่อยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้มาถ่ายทำเอ่อ ซ่อมขาซ่อมเอ่อใส่น็อตขาแว่นตาที่เป็นแบบบานพับสปริงนะครับ เนี่ยแว่นตาพวกนี้มันจะมีบานพับแบบสปริงเพราะเวลาน็อตมันหลุดมาเนี่ย มันจะใส่ยังไงรูมันรูรูตรงขากับ กับตรงขอบเนี่ยมันจะมันจะเยื้องกันเพราะว่ามันเป็นแรงสปริงที่งัดออก นะ ก็มีคนทำคลิปไว้บ้างแล้วใน YouTube นะครับอันนี้ผมจะอธิบายส่วนของผมก็คือ อันเนี้ย มันใส่อ่ะต้องมีแรงดึงอ่ะดึง ดึงเพื่อให้ตัว ตัวห่วงเนี้ยยืดออกมา ให้ยืดออกมา มันถึงจะพอดีกับเวลาใส่เข้าไปที่ขาในนี้รูมันจะตรงกันเพราะเวลาหลุดแล้วเนี่ยไอ้ห่วงนี้มันจะยุบเข้าไปข้างใน คราวนี้ข้างในโครงสร้างมันก็คือเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นรูป ลงไว้ให้ดูว่าโครงสร้างตัวนี้ มันจะข้างในจะมีแค่แค่กระรู เราจะต้องดึง ดึงห่วงเนี้ย ให้มันยืดออกมาซึ่งใช้สปริงนี่แรงใช้แรงมากเลยผมอายุมากแล้วผมมีแรงดึงดึงอยู่แล้วเมื่อยแขนไม่ไหวต้องมีมือที่สามหรือมีคนหนึ่งมาช่วยจับอีกข้างหนึ่งสองมือไม่พอต้องมือที่สาม ก็เลยใช้ปากกาจับปากกาเนี่ยตัวสียึดโต๊ะนี่ดีเหมาะสำหรับเนี่ยงานช่างจะต้องมี ก็จับ โดยการจับเอา เอาไส้ไขควงเนี่ยมาจับ ขนาด หนึ่งจุดหก นะจับเป็นหลักเอาไว้เป็นหลัก เนี่ยเป็นหลักเอาไว้เนี่ยเป็นหลัก นะ แล้วก็แว่นตาเนี่ยห่วงมันเนี่ย ห่วงของแว่นห่วงขาแว่นตาเนี่ยคล้องเข้าไป จากนั้นมือหนึ่งเนี่ยจับที่ ขามันขาแว่นตาดึง ดึงให้มันยืดออกพอยืดออกเนี่ยมันจะมีรูที่ซ่อนอยู่ในนี้จะออกมา เราก็จะไขควง เบอร์สีเหลืองเบอร์แปดสิบ หรือว่าจะใช้ คลิปหนีบหนีบกระดาษก็ได้อันนี้พอดีผมมีไขควงก็สะดวกหรือคลิปหนีบกระดาษลวดลวดหนีบลวดที่เย็บหนีบกระดาษนะ เป็นลวดเขาเรียกที่เรา หนีบกระดาษไว้นะไม่ใช่เย็บนะหนีบหนีบกระดาษ แบบพวกเรียกลวดทั่วไปนะลวด ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเนี่ยลวดลวดอย่างนี้ ลวดแบบนี้ นะเสียบเข้าไปนี้ กลางทางมันออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปในในในรูเล็กๆที่ว่านี้ได้พอดี แต่นี่ผมมีไขควงก็คือเสียบเอาไว้ ก็เสียบตัวเนี้ยคาไว้เพื่อจะเป็นการล้างไม่ให้ไม่ไม่ห่วงเนี้ยมันยุบเข้าไป แล้วก็นำขาตัวเนี้ย ไอ ตัวแว่นตาเนี่ย ส่วนตัวเมียนะเนี่ยตัวขาแว่นตา มาประกบเข้าไป มันยืดพอมันถูกยืดมาเนี่ยนิดเดียวนะประมาณมิลเดียวมันจะพอดีเป๊ะเลยรูจะตรงอันนี้จะใส่น็อตง่ายพอเราใส่น็อตขันน็อตเกลียวยึดเสร็จแล้วค่อยดึงไขควงนี้ออกมันก็จะ ล้างเข้าไปพอดีเลย ลักษณะอย่างนี้เนี่ยอธิบาย ถ่ายคลิปเนี่ยอาจจะดูยากหน่อยเดี๋ยว เอาไว้ถ้าเป็นคนที่เป็นช่างเนี่ย แกะมาส่องดูจะรู้ว่ามันจะมีโครงสร้างโครงสร้างของห่วงตัวเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่รูหนึ่งซึ่งมันถูกซ่อนอยู่ใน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 ปลอกนี้แหละ เราต้องดึงออกมานะ อันตัวนี้หลักนี้ยึดเอาไว้ เป็นมือหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งจับ ยืดดึงดึงขา ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยสปริงมันแข็งมาก ออกมาแล้วรูมันจะโผล่มา แล้วก็เอาเหล็กลวดหรือไขควงเนี่ยยัดเอาไว้ค้างเอาไว้ จากนั้นแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้ว ก็นำนำตัวแว่นตามาประกอบเข้าไปใส่น็อต พอขันน็อตแน่นแล้ว แล้วเราค่อยดึงชักเอาไอ้ไขควงนี้ออกก็จะพอดีเลย มันจะเด้งเข้าไปพอดียึดพอดีเลยนะครับ ลักษณะนี้ถ่ายให้ดูเอ่อคิดว่าคนที่เป็นช่างเวลา ไปส่องดูก็จะเห็นเลย เราต้องรู้โครงสร้างมันอย่างนี้เอง ง่ายมากเลย เพราะถ้ามีตัวนี้จับนี่นะ ห้านาทีก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ คลิปที่สองนะเอามาถ่ายดูให้ให้ส่องให้ดูว่าจะเห็นว่า ไอ้ เนี่ย รูเนี่ยจะตรง จะตรงกันละเป๊ะเลย แค่เราใส่ไขควงเนี่ยเหล็กเนี่ยยัดยันเอาไว้ รูมันก็จะตรงเป๊ะเลยนะ เนี่ยลองให้ดูเนี่ยแหละครับ แล้วเราเอาน็อตใส่จะใส่ลงธรรมดาง่ายๆอย่างเงี้ย เนี่ย น็อตเนี่ยใส่ลงไป อ่ะอันนี้ อันนี้จะมาถ่ายให้ดูตรงเนี้ยพอเราอันนี้เหล็กเอ่อไขควงหรือเหล็กเนี่ยยันคาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาออก พอรูมันจะตรงมากเลยสามรูตรงแล้วก็ใส่น็อตลงไป นะน็อตใส่ลงไป แล้วก็ขันได้ ขันลงให้สุดหรือขันคาไว้หน่อยก็ได้เนี่ยขันลงไป ลงง่ายๆธรรมดาเนี่ยสุดละ ครับเนี่ยสุดอย่างเงี้ย ก็ได้จากนั้นค่อยชักเหล็กอันนี้ออกมันก็จะพอดีเลย ใส่ง่ายครับพอเรารู้โครงสร้างก็ไม่มีอะไรก็ ถือว่าผมถ่ายคลิปนี้ไว้เผื่อเป็น ประโยชน์ที่ให้กับคนอื่นเวลา มีใช้แว่นตาแล้วน็อตหลุดจะทำเองก็ได้หรือจะให้ช่างช่างอื่นที่ทำอยู่มีเครื่องมือก็ทำได้ง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเท่านี้นะครับ สรุปผลงาน เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่น็อตเข้าไปที่บานบานพับแว่นตาแบบแบบเป็นสปริงด้านในนะครับอันนี้เป็นปลอกสปริงใน น็อตใส่ใหม่ขันเข้าตรงเป๊ะเลย <coughs> เวลาดีดกลับแล้วมันชิด นะครับ ทั้งสองข้างเลยปรับได้ดีนะ เป็นสภาพปกติแล้วเหมือนใหม่เลยครับใช้ดีครับบานพับเรียบร้อยอันนี้สีแดงมันเป็นสองอันเลยอันนี้สีเหลืองก็เป็นก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ใช้วิธีนี้เร็วฮะ ก็ประมาณอยู่ที่ห้านาทีอะยังไงไม่ต้องมีมือที่สามช่วย เราอาจใช้ไอ้นี่แหละปากกา ตัว ซี จับติดโต๊ะ จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยได้ทุ่นแรงได้ดีมาก โอเคครับเป็นไงว่าเสร็จ สิ้นอันนี้ภารกิจ ก็ เผื่อแผ่แบ่งปันกันเผื่อใครที่จะนั่งทำทำเองน็อตนี้ ทุกรุ่นใช้เหมือนกันหมดนะครับแว่นตาดีขนาดไหนระดับเป็นพันเป็นหมื่นก็ ก็โครงสร้างเดียวกันนั่นแหละครับ